ระวังกระจกอะเฮ้ยไปไหนที่นั่งก่อนวะ
ฮะ ไปกันหลอนไปแชร์ไป เดี๋ยววะหมวย เฮ้ยหมวยออกมาเลยออกมาเลยหมวยออกมาก่อนสตินะ สตินะ
พี่ตัวใหญ่ไปก่อนเลย
สตินะหมวย หมวย รายการหลอนรายการหลอนสุด คนเป็นไงขอเวลา2 นาทีแล้วนึง
คนแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน
แชร์ก่อนต้องขอรับแป๊บนึง
ตามเพื่อนมาเร็วๆเลยตามเพื่อนมาเร็วๆเลยเราให้เกียรติอธิบายย้อนหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่นพ
อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เข้าก่อน
เดี๋ยว พี่หมวยเอาเก้าอี้ทุ่มใส่
อุ้ยเกือบโดนแล้วไม่มีไฟด้วยมองไม่เห็น
เออเมื่อกี้ก็โดนเหมือนกัน นี่
เดี๋ยวมายังไงอ่ะพี่นพ
อ่ะ ไปต่อเพจรายการหลอนเลยครับย้ายไป
เอาหนึ่ง อุ้ยเหวอเลย
1,900 ท่านนะ
เดี๋ยวค่อยเข้านึงค่อยเข้า
ไปต่อที่เพจรายการหลอนเลย
ตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
อุ้ยเราตกใจ
เมื่อกี้เนี่ยผมโดนกระจกเลยเต็มๆอ่ะ
ไอ้เชี่ยมาเก้าอี้เลยวิ่งหนีชิบหายเลย
โดนเหมือนกัน
เฮ้ยเขาเอาแรงมาจากไหนเยอะแยะวะ
เฮ้ยวันนี้วันพระแล้ววันพระใหญ่ด้วยอีก
อุ้ยวันพระจะบอกแล้วของใหญ่เข้าอ่ะ
อ่ะไปต่อรายการหลอนเลยครับ 1,300 ท่านครับย้ายไปเลยครับ
ไปแล้วทุกคน
อ่ะย้ายไป ไปต่อที่เพจรายการหลอนเลยครับผม ไปครับไปครับ
พักก่อนพักก่อนน้ำนึง
ตกใจเมื่อกี้นึงเดี๋ยวผม
พักนึงตั้งหลักก่อน
ไป
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนทุกคนมารายการหลอนเลยมา
ต่อที่เพจรายการหลอน ไปย้ายไปครับย้ายไป
เจอรายการหลอนเลย
1,100 ท่านครับย้ายไปเลยครับไปต่อที่เพจรายการหลอนครับ
ย้ายมาเลยครับย้ายมาเลยครับใครเข้ามาแล้วแชร์ไปตามเพื่อนมา
เอาเชียเน็ตเดี๋ยวขยับ
มาเตอร์มาเตอร์มา
ไปไปนก
ไปต่อเพจรายการหลอนเลย
ไปเลยเดินเลยเดินเลย ไป ไปแชร์กัน แชร์กันหน่อยแชร์กันหน่อย จะไม่พูดเยอะแล้วจะแชร์ไม่แชร์แล้วแต่ท่านเลย
เมื่อกี้ตอนวิ่งไม่ได้เปิดไฟฉายไง
นี่ไฟสว่างแล้วพี่นกอ่ะ
เออเนี่ย
ไอ้เหี้ยทองหายไปไหน
ใจเย็นๆเดี๋ยวหาให้80,000ไม่ใช่ไม่ต้องหา
เดี๋ยวเหี้ยทองหายไปไหน
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงจะปล่อยพี่กูปะเนี่ยมึงดีๆดิกู
แล้ววันนี้เนี่ยถ้าทองกระจุยกระจายเลย
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
ดีนะกูไม่มีทอง
กูเป็นคนตีพี่มึงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงปล่อยเฮ้ย นบ
ฮะ
ใครปาอะไรมา
ไหนอะ
เดี๋ยวใครปาอะไรมา
มาวะ นี่เต้ยเล่นของแท้หรือเปล่า
อะไร
หมวยใช่ไหมหมวยก็หมวยเถอะ
เฮ้ยพี่หมวยอย่าไปทำเขาอย่า
หมวยก็หมวยเถอะ
พี่นพพี่หมวยนะเว้ย ใครวะ
ใครวะเสื้อสีขาว
นบอันนี้เขาแอบอยู่นี่เปล่า
ดูดิ
ใครวะ
หมวย
1,200 ท่านแชร์ไป
เมื่อกี้เป็นหมวยยังไง
เอาเชือกรัดดีกว่าถ้าจะเอาไม้ตีเอาเชือกรัดดีกว่า
โอ้โหแรงเข้าขนาดนั้น
เชือกรัดมือไง
โอ้โหจนจับกูไม่ได้เลยแรงเมื่อกี้เหมือน
พี่เชือกผมนี่เอาเชือกรัดมือ
เอาอีกได้โดนถีบอีกหรอกเมื่อกี้โดนเต็มหัวเลย
ไม่โดนหรอกเอาเชือกรัดมือไว้เชือกผม
แรงเยอะเข้ากับผีเสื้อสมุทรเลย
อะไรนะ
ผีเสื้อสมุทร
อันนี้ความในใจแล้ว เดี๋ยวก่อน
ก่อน เลยไม่
ไม่ตลกนะเนี่ยพี่ทำเป็นเล่น
ไม่ก็ดูในไลฟ์อยู่เมื่อกี้ก็โดดโอ้โหกูมัดก่อนเดี๋ยวก่อน
เออบัตรมันบ่วงไว้ จับอันเนี้ยแบบรัดตัวแล้วก็ดึงเขาออกอะได้ปะ
เพราะเป็นยางยืดมัน
เอ ออย่างนั้นเลย
นี่
เออ
ปึ๊บมาได้แล้ว
แล้วเวียงคาวบอยยังไงคาวบอย
เจอของแท้หมวยเลย
เดี๋ยวก่อนเจอแน่ 1,200 ท่านนะแชร์ไปก่อน แชร์ไปเลยแชร์ไปเลย ไปตามเพื่อน พี่นพ
อะไรเฮ้ย
ถ่ายคอร์ด
แล้วข้ออะไรวะ
สูบเลยปะ
ทูมเลย
พี่ไอสัตว์
เอ็มวะหมวยแล้ววะ
พี่หมวย หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
หมวยแล้ววะ
ไอ้เหี้ย ใครใส่เสื้อขาวอ่ะพี่นพ
เอ้าแล้วใครใส่เสื้อขาววะ
ใครใส่เสื้อขาว
เฮ้ย ใครวะ
ใครอ่ะ นี่เขาบอกว่าถ้าจับพี่ ติดมัดมือไว้เลยเขาบอกให้มัดมือไว้เลย
เดี๋ยวจับให้ด้วยนะเดี๋ยวมัดเลยเดี๋ยวมัดเลย
เอออย่าไปทำอะไรพี่หมวยเขาผู้หญิง
กูไม่สนใจแล้วไม่สนใจไม่สนใจ
ไม่เอา เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงไม่อย่า
ผมคือรู้จักเปล่า ที่เขาเรียกในสารคดีอ่ะที่ ชีพามอ่ะจับกินรีอ่ะนี่ผมนี่
เดี๋ยวก่อนจะไม่มีคอมเมนต์นึงเดี๋ยวก่อน
ว่า
พี่เต้ยคะ ถ้าพี่หมวยมา ถือกระจกมาปาอะไรใส่
เอ้า
ให้วิ่งไปแอบในห้องน้ำเลย
ห้องน้ำมันตัน
เพื่อ พี่พจนาคุณพจนาเพื่อแล้วคือผมไปแอบในห้องน้ำแล้วผมไม่มีทางออกอ่ะ
ผมก็สวยครับที่ผมต้องวิ่งหนีแล้วมีกระจกอ่ะ ที่แบตก็จะหมด
โอเคครับพูดช้าๆหน่อยขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
แล้วใครว่าใส่เสื้อสีขาว
1,400 ท่านฮะแชร์ไปก่อนครับ ขอโทษพี่อะไรอะ
เฮ้ยเต้ย
วัชิระพานีด้วยนะ
ไอเสื้อขาวอ่ะ หรือว่าตาละลายวะเป็นสังกะสีเหรอวะ
พูดช้าๆ สังกะสีแหละ
สังกะสีเออ
พี่หมวยใส่เสื้อสีอะไรวะสีดำ
ไปเลย
ใส่เสื้อไฟเดย์
หมวยตั้งสตินะเรียน
เอาอย่างนี้พี่นพถ้าไม่ใช่เสื้อไฟเดย์กระโดดถีบได้เลย
ไปดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าคนอื่นที่ไม่ใช่ใส่เสื้อไฟเดย์อะ
กระโดดถีบเลย
กระโดดถีบเลยไม่ใช่พี่หมวยแล้ว
อ่ะแล้วเผื่อหมวยแบบไปหยิบเสื้อคนอื่นมาแล้วมาใส่ โอเคโอเคให้เต้ยหาให้
เฮ้ย ทั้งสร้อยทั้งเมียเลยพี่เอ็มกู เมียก็หายทองก็หาย
เฮ้ยเมียไว้ที่หลังหาทองก่อน
ฮะ
หาทองก่อน
ไอ้เหี้ย พี่ถามดิว่าเมียกับทองอะไรสำคัญกว่าถามพี่เอ็มนี่
เอ็มไอ้เต้ยถามว่าระหว่างเมียกับทองอันไหนสำคัญกว่า
จะได้หาก่อนไง เออเห็นปะ
โอเคโอเคโอเค
เราจะได้หาให้ถูกก่อนไงไล่ตามลำดับความสำคัญไง
หมวย
พี่หมวย 1,800 แล้วเร็วไป
ขอ 2,000 ได้ไหม
ขอ 2,000ไป
ทุกคน
โอ้ยเฮียใครพี่หมวยก็ถีบลูกโอ้โห พี่นพ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนมึงถือดิ
1,800 ท่าน ผมขอสัก1,000 แชร์ได้ไหมไอ้กอจะกลับมาแล้วไอ้เต้ยเดี๋ยวพัง เอามึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยเดี๋ยวถือเอง ทุกคนผมขอ1,000 แชร์ได้ไหมไอ้กอจะกลับแล้วช่วยหน่อย เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่หมวย
บนฝ้าเต้ยหรืออยู่ในห้อง
พี่หมวย
หมวย
พี่หมวย
ค้างเหรอค้างอะไรอ่ะ
ข้าไม่ใช่กูก็
อะไรค้างอะไรอ่ะ1,800 ท่านนะครับผมขอเวลา5 วิได้ไหมทุกคน
นี่
ช่วยกันแป๊บนึง
พี่หมวย
อยู่ข้างในมันใส่เสื้อสีดำไอ้เต้ย
พี่หมวย
โอเคโอเค โอเคครับทุกคน1,800 ท่านผมขอนิดนึงได้ไหม
กูด้วยทองกูด้วย
พี่หมวย
อย่าหายแป๊บนึง ไหนว่าทอง 1,800 ท่านผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
พี่หมวยพี่หมวย
ช่วยผมกด follow เพิ่มเพื่อนทิ้งลิงก์ปักหมุดหน่อยเป็นช่อง YouTube นะครับผมใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ฝากคลิกลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงทุกคนช่อง YouTube รายการหลอน อะไรเต้ย
หมวยคนที่ชา
ชนทิชา
คนที่ชาคนที่ชา
ชนทิชา
คนที่ชา คนที่ชา
เจอไหมเต้ย
คนที่ชาเปล่า
เจอไหม
พี่เหมือนใครเดินอยู่ในห้องนี้เลยอ่ะ
ใครเดินวะ
อุ้ย
อุ้ยอะไร เจอทองเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ข้าวอะไรอ่ะ
เฮ้ยของหมวยเหรอวะ
เฮ้ยพี่หมวยบาดเจ็บเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็มครับหมวยบาดเจ็บเหรอเอ็ม
เฮ้ยหมวยบาดเจ็บเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวก่อน ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
แปลว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพราะว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ เจอไหมหมวยเอาออกมาหน่อยได้ไหมหมวยอยู่ไหนเนี่ยขอเสียงหน่อยดิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตกใจข้างคาว
มึงฟังกูนะ อีผี กูเป็นคนตีพี่มึงเองมึงปล่อยพี่กูมา
อุ้ยเต้ย
เงาใครอะ
ไหนวะในห้องเหรอ
เงาใครอะ
เดี๋ยวก่อน
เงาใคร
นี่ไหนเอาใครอยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปดูได้ไหม
ไม่หมดละ
ไปดูได้ไหม
นก
อะไร
พี่หมวย
ใคร
พี่หมวย
ใช่เหรอไปดูดิเต้ยหมวยเหรอ สีอะไรอ่ะ ไม่มี
พี่หมวย
เฮ้ย
พี่หมวย
ใช่หมวยเหรอเต้ยเอาดีๆ
พี่หมวย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนหมวยแต่ไม่รู้ใช่ป่ะชุดสีขาวไม่น่าใช่เดี๋ยวนึง
ไม่ใช่ไอ้หมวยใส่เสื้อไฟเดสีดำ
อุ้ย อุ้ย ติด
พี่หมวย
เต้ยไม่ใช่เต้ยหมวยใส่ไฟเลยสีดำ
ใครนะผู้หญิงคนนั้นคือใคร
1,000 เลยท่าน แล้วผมจะรู้ไหมล่ะไอ้ชุดขาวใครเนี่ย
พี่หมวย คนที่ชาคนที่ชา
รองกูด้วยได้
คนที่
เต้ยดูทองไว้เต้ย กระจกเต้ยดูทองด้วย
คนที่ชา
ชนนิชา เฮ้ยหมวยเหรอ
พี่หมวยเหรอ
เฮ้ยหลังฝ้าเต้ย
ไหน
เสียงมาจากตรงโซฟาแดง เสียงมาตรงโซฟาแดงมันใช่ป่ะวะอยู่ป่ะวะหมวย
พี่หมวย อยู่ปะ
ไม่มี
มีปะ
ไม่มี
ทุกคนแชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ไปก่อน
ไม่มีใครวะ
พี่หมวย
หมวย
ไม่มีพี่หนู
ไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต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 ้ยฝ้าหล่นอุ้ยอยู่ใครอยู่ท่ออ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ หล่นได้ไง มันไม่มีทีท่าที่จะหล่นเลยนะอยู่ฟ้าหล่นได้ยังไง
ให้ระวัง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 
เฮ้ย
กูนี่แหละคนที่ทำที่มึงอ่ะมึงอย่ามาลงกับคนอื่น
เออ
มึงลงที่กูนี่ มึงมาลงที่กูเลย
ปล่อยหมวยนะผู้หญิง
ปล่อยพี่หมวยมาแล้วมึงเอากูไป
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
หมวยอยู่ไหนวะเนี่ยเสียงไม่มีเสียงเลย
เสียงอะไรก็ เดี๋ยวก่อนนกเสียงอะไรดูดีๆ
เสียงใครวะไหน
เสียงอะไรก็แก๊กวะ
เนี่ยหมุนรอบมาทุกคนเนี่ยผมอยู่เนี่ยเห็นไหมไม่มีใครมายืนตรงผมเลยนะ
มีปะ
เสียง
เฮ้ยกูเป็นคนตีหิ้งมึงอะเฮ้ย เหี้ย
สตินะเต้ยสตินะหมวยได้ยินเราไหมเนี่ยหมวยได้เห็นแสงไฟเราไหม
เดี๋ยวก่อน กูตีหิ้งมึง
มึงมาก็ทำมึงมาทำไอ้เต้ยเลยไม่มาทำหมวย
มาทำกูเลย
เฮ้ยเต้ย
มึงอย่ามาทำให้กูเสียใจแบบนี้ไม่เอา
เต้ย วันนี้วันพระหรือว่า บุญเยอะหรือเปล่าวะเขาเลยมานั่นน่ะ
วันนี้ ดีด้วยพี่อูให้ทาเวทมาด้วยวันนี้
เออโอ้ยังสวยเลยอ่ะ
พอดีมือ
200ป่ะ
ฮะ
200
ไม่ได้คุณค่าทางจิตใจ ไอ้เหี้ยกูเป็นคนตีหิ้งมึงอะเฮ้ย
ออกมาเลย
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาทำร้ายคนรอบข้างกูอย่างนี้ ทำไมวะทำไมคนทำมันไม่โดนทำไมคนรอบข้างคนโดนแทนคนทำวะ
เออ
เหมือนมันทำให้ผมรู้สึกผิดอะเข้าใจไหมทุกคน ไอ้เหี้ยกลายว่า
แม่งเอ้ย
ผมรู้สึกผิดเลยด้วยที่เขาโดนกันอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนตีหิ้งอะไรต่างๆเองทุกคนเป็นอย่างนี้เพราะผมเลยด้วย
หมวยได้ยินเสียงพวกเราไหม
หมวย
เฮ้ย อุ้ยใครเต้ยผู้หญิงหัวขาวซูมไปดูดิเต้ยไปดูดิ
หมวย
เฮ้ยหมวยเอ้ยใช่หมวยไม่ใช่หมวยอุ้ยใครอะเต้ย
ใครเฮ้ยคนนี้ใครไปดูหน่อยดิเฮ้ยคนนี้ไปดู
เดี๋ยว
เฮ้ย
หน่อยดิ
เดี๋ยว
มันเอาทองกูไปหรือเปล่าคนเนี้ย
ไม่ใช่มันหายไปนะเอ็ม
เดี๋ยว
แม่งไวมากเลยกูหมุนเลย
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
กูหมุนเลยไวมากเอ็ม
นี่มือใครนี่มือใคร
นี่มือใคร
มือใคร
ชุดขาวใครวะ
เดี๋ยวมือ
เฮ้ยมือมึงปีนขึ้นข้างบนเต้ย
ไอ้เหี้ยมันปีพี่เอ็ม
เฮ้ย
มือแม่งปีข้างบนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มือเฮ้ย
เต้ยเฮ้ยเสียงอยู่ตรงไหนวะข้างบนเหรอ
เสียงอยู่ข้างบน
1,900 ท่านแชร์ไปเร็วๆแชร์ไปแชร์ไปอุ้ยหมวยเปล่า
พี่หมวย
หมวยเต้ยระวังเต้ยหมวยเปล่า
ไอ้เหี้ยทองไปไหน
หมวย
พี่หมวยไปไหน ไอ้เหี้ยคนที่ทำคือผมแต่ทำไมมันไม่ลงคนรอบข้างผมมึงมาทำกูนี่เลย
เฮ้ย
กู
นี่
ไหน
เข้าไปดูเลยเต้ยปิดเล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 ย
ไม่มี
เอ้า
พี่นก
เฮ้ยเมื่อกี้แข่งใครยืนอยู่ตรงนี้
ไอ้สัส กูเป็นคนทำของมันเอง
เฮ้ยเต้ยโอ้ย2,000 ท่านแชร์ไปเร็ว
กูทำของมันเอง ไอ้เหี้ยกูทำเองกูทำกูไม่อยากทำคนรอบข้างกู
เต้ยสติก่อนสติก่อนเต้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้ยเต้ยสติก่อนสติก่อน แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยคนทำไม่โดนไอ้เหี้ยคนรอบข้างโดนหมดเลย
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
พี่หมวยเดินกับผม ก็โดนตาบอลถือกล้องให้ผมตาบอลก็โดน
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมึงมาทำกูดิเฮ้ย
แป๊บนึง เฮ้ย ใช่หมูเอ้ยหมวยเหรอชุดขาวอ่ะนั่นน่ะผมซูมอยู่อ่ะเต้ย ไปดูเอ๊ะไปดูเอ๊ะผมซูมอยู่นั่นน่ะ ไปดู
คนนี้ใครคนนี้ใครมันเอาทองกูไปแน่ๆเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละ
กูไม่รู้แอมกูไม่รู้
เดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้สัตว์มึงใครอ่ะเฮ้ย
มึงใคร
มึงใครแล้วทางตันทางตัน มึงออกไม่ได้แล้วเฮ้ยมึงออกไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
ห้องนี้ออกไม่ได้แล้ว
ไปดูเลยอยู่นี่ไปดูเลย
มึงออกไม่ได้แล้วมึงใครมึงใคร
ใคร
มึงปล่อยพี่กูมา มึงปล่อยพี่กูมา
ฟาเลยเต้ยฟาเลย
มึงใครกูถามดีๆแล้วมึงใคร
มึงปล่อยนะ คนหรืออะไร
เฮีย
มีไหม
ดูเอง
เฮ้ย
ดูเอง
ไอ้เต้ย
ไอ้สัตว์มันไปได้ยังไงมันทางตันพี่นก
เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นทางตัน
มันวิ่งเข้ามาในนี้ไม่ใช่เหรอ
มันวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน
เฮ้ย สรุปชุดขาวใครวะ
ไอ้เหี้ยแต่พี่ว่าอะไรได้ไปเลย
เออ
เฮ้ย
วิ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ของหมวย
เป็นรอยเท้า
เฮ้ยมันมีแบบเป็นรอยเหมือนรอยเท้าเอ็มแต่ไม่น่าใช่หมวยอ่ะ
เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไอตัวเมื่อกี้เหรอ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อวานไม่มีนะเว้ย
หัวไม่มี
มันเยอะจังวะโลหิตเนี่ยอยู่นะอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
2,000 ท่านขอพันแชร์
เออเดี๋ยวมึงออกมากันก่อนมาเดี๋ยวกูไปกับตะบอลอีกรอบนึง
ไป
สลับกันดีกว่า
เนี่ย
หมวยไปไหนวะ
หมวย
หมวย อย่าให้กูเจอแล้วกูบอกเลยนะ ไหน
ไม่มี
หมวย ไม่มีหมวยอยู่ไหน
เฮีย
เฮ้ยเต้ยใจเย็น ชุดขาวมันใครวะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เต้ยอะไรเต้ยทำไมเต้ยทำไม
หมวย เดี๋ยวจับเดี๋ยวผมจับเองหมวย
เฮ้ยหมวยเจอจับเลยเต้ยจับเลย
หมวย ใจเย็นพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยช่วยกูด้วยอุ้ยกูไปไหนกูไปไหนเนี่ยไอ้เต้ย อุ้ยกูไปไหน อุ้ย เอ็มกูเจอหมวยแล้วกูทางตันกูทางตันกูทางตันอุ้ย กูทางตัน หลอดกูออกไม่มีที่ออกเต้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกระจกอุ้ย แป๊บนึงเต้ยแป๊บนึงกูหลบก่อนกูหมอบก่อนกูหมอบก่อน กูไม่มีที่ออก อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีกระจกไอ้เหี้ยกระโดดกระจกไอ้สัตว์เลย อุ้ย โอ้ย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 กูอยู่แล้วกูอยู่แล้วอุ้ยเต้ยช่วยกูด้วยอุ้ย เต้ย กูไม่โอ้ยเต้ยเต้ย โอ้ยโอ้ยเต้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้แค่กูทางตัน
อยู่แล้ว
ไอ้ ไปไหนมาวะ
เชื่อเขาไม่อยู่แล้ว
ไอ้เต้ยมึงไม่ล็อกเขาอ่ะ
ล็อกเชี่ยพี่หลอกฟังกันยาวเลย
แล้วบอกไปกินนาลีไง
โอ้ยเอาเลยคนเดียวเลยล็อกเลย
เพจบอล
เลย
หุ่นผี เฮ้ย ไอ้แค่
มีเลือดอ่ะเมื่อกี้โดนไปอ่ะ
มีดิ เมื่อกี้วิ่งอะกระจกเกือบบาดท้องไอ้แค่
ฮะ กระจกลอยข้ามหัวเลยเมื่อกี้
เออ
ตะมอนเอามือล็อกเลยเอามืออยากล็อกล็อกเลย
มันตันครับมันตันผม
อะไรอะ
หนีดิกระจก
ล็อกเขาล็อกใครอะ
แล้วก่อน ใครจะอยู่อ่ะกระจกอ่ะ
เออ
กระจกแบบเป็นง่ามจระเข้อ่ะ แบบไหนดีวะจะเอาให้ดูแบบไหนดีวะ
อุ้ย เมื่อกี้ผมวิ่งไปอะกระจกมันโผล่มาดีไม่บาดท้อง เออ
คือต้องเข้าใจนะ
หมวยมีอาวุธ
หน่วยเป็นผู้หญิง
เออ
ไม่เหมือนตาบอล ถ้าเป็นตาบอลเงี้ยเรายังพอ
เรายังชาร์จได้
เราชาร์จได้
เออ
สร้อยกูอยู่ไหนอะ
ไม่เจอพี่
เออ กูหาไม่เจอเอ็ม
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเพิ่มไปไหน
โอ้ แป๊บนึง ไปตามต่อหุ่นผีเหรอ
ใช่หุ่นผีหุ่นผี
ทุกคน 1,900 ท่านยังไม่จบนะ เอ็มใจเย็นเอ็ม
ใจเย็น
เดี๋ยวรอพี่ใหญ่มาเลย
เดี๋ยวรอพี่ใหญ่มาก่อน
เดี๋ยวรอพี่ใหญ่มา ไปทุกคน
เดี๋ยวพี่ใหญ่กูไม่มาเลย
เออกลัววะพี่ใหญ่อะ
ไม่เห็นเลยไม่แต่เงาก็ไม่เห็น
สวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดแท็กเพื่อนตามเพื่อนมาครับมาต่อเพจหุ่นผีเลยครับผม
อ่ะ1,800 ท่าน ทุกคนครับ
จะบอลผมไปด้วย
อ่ะ
ผี
1,800 ท่านนะทุกคน
เพจนี้ยังไม่มีผู้ใหญ่
ผมขออนุญาตนิดนึงนะทุกคนนะ
วันนั้น เนี่ยผมไม่น่าไปตีที่
ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เพราะวันนั้นเราก็อยู่ด้วยกันไอ้เนี่ย
1,800 ท่าน
ที่เราไปตีที่ไง
พอพี่เอ็มก็หายพี่หมวยก็โดนพี่
1,800 ท่านนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่กด ติดตามช่อง YouTube นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube หน่อยนะครับลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับนะ ติดตามช่อง YouTube รายการหลอนให้ผมทีทุกคนนะกด Follow กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ใครที่ ยังไม่กดติดตาม ช่อง YouTube นะครับผม ฝากคลิกลิงก์ที่ปักหมุดให้หน่อยนะเป็นช่อง YouTube รายการหลอนนะครับผมลงคลิปทุกวันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow ให้ผมที นะค่ำคืนนี้ยังไม่จบ เดี๋ยวไปตามต่อที่เพจหุ่นผีนะครับ พี่เอ็มร้องแล้วใช่ครับ มาทุกคนเพจหุ่นผีขึ้นไลฟ์นะครับตอนนี้ใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอหน่อยนะครับหมวยหายหรือใช่ครับพี่บอยหมวยหายตั้งแต่ TikTok แล้วครับไม่รู้เป็นไรแล้ววันนี้วันพระใหญ่ด้วย โอ้โหทั้งกระจกทั้งอะไรเมื่อกี้เฟี้ยงเกือบโดนเมื่อกี้ เกือบโดนกระจกบาดท้องอ่ะมันโผล่มาเป็นแบบปากฉลามอ่ะ โอเคทุกคนนะอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดหน่อยนะครับเป็นลิงก์ช่อง YouTube นะครับผมนะของรายการหลอนผมลงคลิปทุกวันนะครับผมนะทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับฝาก follow กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ผมนิดนึงนะลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับเป็นช่อง YouTube รายการหลอนนะครับผมและทุกคนก็ย้ายไปตามต่อที่เพจ หุ่นผีนะครับผมตอนนี้เพจหุ่นผีขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผมนะทุกคน พิสิทธิ์น่าจะใกล้มาแล้ว มาทุกคนเร็ว มาทุกคนย้ายไปตามต่อที่เพจหุ่นผีนะทุกคนใครหาไม่เจอแคปหน้าจอก่อนนะ เดี๋ยวรอพิสิทธิ์มาก่อนเดี๋ยว รอมีดหมอก่อน รอฝักหมอของมีดอาวุธหมอก่อน สวัสดีครับมาทุกคน600 ท่านย้ายไปตามต่อที่เพจหุ่นผีใช่ครับพี่หุ่นผีใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับผม
เอาพี่น้องปอง
ดึงออกเลย โอ้ยร้อนเหงื่อท่วมเลย ไปทุกคนไป
ไฟฉายเหรอ เอาไหมอ่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ร้องทำไม
ไปทุกคนย้ายไปตามต่อที่เพจหุ่นผีนะครับ500 ท่านตอนนี้หุ่นผีขึ้นไลฟ์แล้วนะนี่ไป นี่ทุกคนมาเร็ว นี่ทุกคน หุ่นผีตรงนี้ขึ้นไลฟ์แล้วเลยเห็นไหม ไปเร็วๆย้ายไปเลย ไปดูช่วยไปดูหมวยช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะ แล้วเพจนี้นะครับรายการหลอนนะครับผมยังขาดผู้ใหญ่ใจดีนะยังขาดสปอนเซอร์อยู่นะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับสปอนเซอร์ท่านใดนะ อยากลงงานโปรโมทอยากลงงานรีวิวนะครับผม สามารถทักแชท inbox เพจได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมตอนนี้เพจ รายการหลอนจุดนะครับผม ยังรับผู้สนับสนุนรายการอยู่นะครับผมสามารถทักแชท inbox เพจ ได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับนะ ทักมาสอบถาม รายละเอียด rate ราคาได้เลยนะครับผม อยากให้ลงงานกี่ตอนอยากให้ลงงานกี่ไลฟ์สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนะฝากเพจรายการหลอนจุดไว้พิจารณาด้วยนะครับผมตอนนี้ยังขาดสปอนเซอร์ยังขาด ผู้สนับสนุนอยู่นะครับนะ ไปทุกคน เข้าไปตามต่อที่เพจหุ่นผีนะครับมา400ท่าน เดี๋ยวเหลือ200ท่านผมจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับผม ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆป่ะพี่ร่ำรวยมาไม่ทันนะครับได้ไปตามต่อที่เพจหุ่นผีเลยนะใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมตอนนี้ดีเลยนะ400ท่านย้ายไปตามต่อเร็วๆ ใช่ครับ พี่สิทธิ์ยังมาไม่ถึงนะครับผมพี่สิทธิ์ยังมาไม่ถึงนะแล้วก็ฝากถึง เฮียในคลองแสนแสบนิดนึงนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับอย่ามาปั่นคอมเมนต์นะครับนะเพราะว่าคุณมาคอมเมนต์เพจผมอ่ะผมไม่เคยว่าคุณเลยนะผมไม่เคยด่าคุณเลยนะครับแล้วผมก็ไม่เคยบล็อกคุณนะครับนะไม่เคยแบนนะครับผมปล่อยให้อิสระนะรบกวนหน่อยนะครับนะช่วยกันช่วยผมนิดนึงนะครับนะอย่าปั่นคอมเมนต์เลยเราอยู่รู้จักกันแบบเป็นพี่น้องกันดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าปั่นคอมเมนต์อ่ะมันไม่ดีหรอกนะครับนะเชื่อผมเถอะเราอยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกันดีกว่าเจอกันสามารถ ทักทายหรือเหงาไม่มีเพื่อนคุยก็ทักแชทเฟซส่วนตัวเข้ามาคุยเล่นๆคุยปรึกษากันก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมไม่เคยบล็อกคุณนะผมไม่เคยด่าคุณเลยนะครับนะ เข้ามาไลฟ์ผมก็ ไม่ต้องมาปั่นนะครับนะ เรามาคอมเมนต์ดีๆดีกว่าเชื่อผมเถอะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ยุคนี้มันไม่มีใครแบบเฟี้ยวฟ้าวแล้วมาปั่นคอมเมนต์มาแบบ ยังไงอะ มาแบบไอเนี่ย เขาเรียกว่าแบบมาคอมเมนต์นักเลงคีย์บอร์ดอะไรเนี้ยผมว่ามันไม่เฟี้ยวจริงๆนะทุกคนนะยุคนี้มันหมดยุคหมดสมัยแล้วเฮียในคลองแสนแสบ เข้ามาดูไลฟ์ผมได้นะดูทุกอย่างได้หมดแหละผมไม่เคยว่าผมไม่เคยด่าคุณเลยนะ ผมไม่เคยแบนไม่เคยบล็อกขอแค่ว่า กดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วก็พูดคุยกับลูกเพจทักทายสวัสดีครับอย่างนี้ดีกว่าเชื่อผมดิ เราอย่ามาปั่นคอมเมนต์อย่ามาแบบ สร้างกระแสเลยนะครับมันไม่มีผลดีหรอก ยุคนี้มันยุคทำมาหากินนะครับผมนะ ยุคนี้มันยุคทำมาหากินใครมีเงินในกระเป๋าใครมีเงินในบัญชีเยอะกว่าก็คือแบบคนนั้นเฟี้ยวสุดนะครับผม เชื่อผมเลยอย่าแบบเราไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบนั่นหรอกมันไม่ค่อยเฟี้ยวนะ ผมก็ไม่ค่อยว่าคุณนะผมไม่ค่อยได้ว่าหรือไม่ได้แบนไม่ได้บล็อกนะผมก็ปล่อย แต่กับคอมเมนต์กันดีๆคุยกันสนุกสนานในแบบเพื่อนพี่น้องกันดีกว่าเชื่อผม ป่าทุกคนย้ายไปตามต่อเพจหุ่นผีนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับใครหาไม่เจอสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับผมย้ายไปตามต่อที่เพจหุ่นผีนะช่วยกันตามหาหมวยนะครับผมเดี๋ยวค่ำคืนนี้เพจรายการหลอน ผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับนะป่าทุกคนปะ โอเคนะผมขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนไปตามต่อเพจหุ่นผีนะครับนะ โอเคบ๊ายบายนะครับผม